เขาจะมีรถจั่งซี้มารับส่งอยู่อั่นหม้องที่แคมปิ้งยายติ๋มแคมปิ้งไปงานโชว์เด้อค่ะเด้อสิมีรถแบบเนี้ยทุกอันสิบนาทีมารับค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อัน Texas State Fair เปิดวันที่สองเด้อค่ะมื้อนี้มาเบิ่งมาเบิ่งกันว่ายายติ๋มสิขายหยังแหน่มื้อนี้ค่ะเมื่อวานวันแรกก็ขายดีอยู่ค่ะขายดีคือขายได้ก็คือคือส่ำๆปีที่ผ่านมาเด้อค่ะเด้อปีนี้ปีที่สิบเจ็ดแล้วที่ยายติ๋มมาขายของอยู่เนี่ย มาเบิ่งรอบๆเลยค่ะว่ายายเอ่อร้านค้าเอ่อทั่วไปสิเป็นจั่งใดแหน่ค่ะมาเบิ่งรอบๆกัน วันที่สองเด้อค่ะ เริ่มเปิดงานกันละเมื่อคืนเลิกสี่ทุ่ม ตอนเช้าเขามาเปิดอันสิบโมงเช้าเด้อค่ะ เริ่มเปิดกันเบิดซุร้านละสิบโมงเช้าคนก็เริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มมาย่างกัน ตอนเช้าๆอากาศดีดีค่ะมื้อนี้สิบสององศา อันนี้พวกอัน พวกอันของกินเล่นเด้อค่ะเนี่ยของกินเด็กน้อยค่ะ นี่เป็นเนื้อค่ะ เนื้อ เนื้อ เนื้องัวเนื้อไก่เด้อค่ะ อันนี้เป็นพวก พวกอันของกินเล่นค่ะ เขาเจ้ามักซื้อกิน แล้วก็ย่างกินเด้อค่ะเด้อ ขายของวันที่สองเด้อค่ะ อันคนก็หลายอยู่ มาลุ้นกันค่ะว่ามื้อนี้สิขายได้เท่าใดเดี๋ยวก่อนที่คอกเทียวขายของวันที่สองนะคะ คนก็หลายหลายเลยค่ะมื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์มื้อนี้คอนเสิร์ตมีเล่นเมิดมื้อเลยค่ะมื้อนี้ อันนี้สิเป็น music แจ็คมาคนก็หลายอยู่ค่ะ เขาถาเบิ่งคอนเสิร์ตกันค่ะ คนหลายหลายเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ คอนเสิร์ตแจ็คของลุยเซียนามามื้อนี้ เล่นเมิดมื้อคอนเสิร์ตก็ได้ เล่นเมิดมื้อเมิดเว็นกลางคืน เล่นฮอดสี่ทุ่มเด้อ
'Cause I'm back with my world. Baby. Put them hands up.
All my ladies, all my fellas, if you ever been through any kind of pain.
เพื่อนๆคะเบิ่งเขาวาดภาพเหมือนเด้อค่ะ นี่ค่ะ เขาวาดภาพเหมือนแบบเนี้ย คนหนึ่งนี่จ่ายยี่สิบห้าเหรียญเด้อค่ะ ถ้าสองคนจ่ายสามสิบเหรียญ เขาวาดจั่งซี้ค่ะ เห็นไหมคะคู่นั้น คู่นี้ อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้อั่นขายของ Texas State Fair อันมื้อที่สามเด้อค่ะเด้ออันมาเบิ่งกันว่ามื้อที่สามสิเป็นจั่งใดเนาะสิขายได้บ่ร้านค้าก็เอ่อมาเปิดทุกร้านเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้วันอาทิตย์ก็ลูกค้าบ่ค่อยมาเด้อว่าอั่นวันอาทิตย์เขาเจ้าสิไปอั่นโบสถ์ก่อนตอนเช้าๆอันสิมีลูกค้าตอนบ่ายเด้อ มาเบิ่งกันเด้อมื้อนี้ยายติ๋มขายดีบ่เมื่อวานวันเสาร์ก็ขายดีอยู่ค่ะ เพราะว่าคนหลายหลาย มีคอนเสิร์ตหมดมื้อเลยค่ะเมื่อวานวันเสาร์แล้วก็มื้อนี้ก็สิมีคอนเสิร์ตช่วงบ่ายๆเด้อค่ะจ้ามาเบิ่งกันเลยการขายของอยู่อเมริกาเป็นจั่งใดเนาะวันอาทิตย์ค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ ตอนเช้าก็ขายนี่ค่ะ ได้โตหนึ่งแล้วมื้อเช้านี่ขายได้ลูกค้ามาซื้อโตนี้โตหนึ่งมื้อเช้านี่ค่ะ โตละหนึ่งพันห้าร้อยเหรียญเด้อค่ะ โตนี้ ต้องเอาไปส่งลูกค้าค่ะ หลังจากงานโชว์เลิกค่ะ ต้องเอาไปส่งเขาอันนี้เป็นไม้เด้อค่ะ ไม้ฉำฉาไม้เอ่อจามจุรีบ้านเราอะค่ะ เอามาจากเมืองไทยเราเด้อค่ะนี่ขายได้แล้วค่ะโตหนึ่งมื้อนี้ตอนเช้าขายแต่เช้าเลย งานเปิดสิบโมงเช้าลูกค้ามาท่าซื้อเลยค่ะโตนี้ ก็เหลืออีกสามเหลืออีกหลายโตอยู่ค่ะ เหลืออีกสี่ห้าโตที่ต้องขายค่ะ อันนี้เด้อค่ะพี่น้องโคมไฟโคมไฟร้านข้างๆกันยายติ๋มสิพาไปเบิ่งอันนี้เด้อค่ะ อันกระเป๋าอันนี้ใบละสองถึงสามถึงสี่ร้อยเด้อค่ะ อันนี้เขาทำมาจากเม็กซิโกเนาะ เดี๋ยวยายติ๋มพาไปเบิ่งอันเขางัวเด้อค่ะเด้อเขาขายเขาอันเขางัวค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกมาจากเม็กซิโกคือกันค่ะนี่นี่ค่ะ เขางัวค่ะ เขาขายดีอยู่เดะค่ะ อันยายติ๋มเห็นลูกค้าซื้ออยู่ค่ะ เขางัวแบบเนี้ย อันนี้ร้านนี้รู้สึกว่าสิมาใหม่เด้อค่ะ อันครั้งแรกปีแรกเลยที่มา Good นี่ค่ะ เขางัว เขา Longhorn เด้อค่ะ ใหญ่คัก นี่ค่ะใหญ่แรงอะโตนั่นนะใหญ่ How much for this big one เลย one thousand อันอันนั้นน่ะค่ะหนึ่งพันเหรียญเลยค่ะ อันอันนั้นที่ยายติ๋มซี้ค่ะหนึ่งพันค่ะ ส่วนมากอะ almost same price right?
Start from start from how much?
Five up.
เอ่ออันเริ่มตั้งแต่อันห้าร้อยเหรียญขึ้นถึงหนึ่งพันเด้อค่ะอ่าธรรมดาถึงจังซี่ก็ห้าร้อยเหรียญนะคะประมาณห้าร้อยเหรียญ
That one's five hundred.
เนี่ยค่ะประมาณอันนั้นห้าร้อยอันนี้ก็พันขึ้น is how much for the up price to up up to how much
Well,
most?
one of the big ones,
How much is that?
fifty-five hundred.
อ๋ออันนี้ห้าพันห้าด้วยค่ะเนี่ยห้าพันห้าร้อยเหรียญเนี่ยค่ะใหญ่ยังคักเลยห้าพันห้าร้อยเนี่ยค่ะ เขาวัวกระทิงอันนี้เขาวัวกระทิง อันนั้นก็สิเป็นอันโบเป็นอันบ่แม่นโบอัน Longhorn เด้อค่ะ เนี่ยค่ะมีแต่งามๆแต่ก็แพงคือว่าเนาะนี่ค่ะ งามแฮงก็มีลูกค้าสนใจด้วยค่ะ เขาก็ขายดีอยู่ค่ะ
There we go.
อันเนี้ยเอ่อ how much is that?
Eight.
Eight
Eight hundred.
Eight hundred อันอันเนี้ยแปดร้อยเหรียญเนี่ยค่ะเด้อ Speak Thai.
You're fine. You're fine.
อันเนี้ยแปดร้อยเหรียญค่ะ อันนั้นนะคะอันนั้นนะห้าพันห้าห้าพันห้าร้อยเหรียญค่ะ อันเนี้ยเอ็ดอันเกือบสามหมื่นบาท อันเนี้ยแปดร้อยเหรียญค่ะพันพันเหรียญสามหมื่นกว่าบาทค่ะ อันนั้นน่ะเอ่อห้าพันห้าร้อยเหรียญอันประมาณเอจะประมาณสองแสนสองแสนกัน check around นะให้ยายติ๋มให้เบิ่งเด้อค่ะว่ามันมีหลากหลายมากมายสวยงามมากเลย ช่วงนั้นก็จะเป็นกระจอกกระแจกค่ะ เป็นแบบว่าทั่วทั่วไป ฝั่งพุ่นก็จะเป็นบูธเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นป้าย อันนี้ในเต็นท์ของยายติ๋มเด้อค่ะยายติ๋มขายอยู่นี่สิบเจ็ดปีแล้ว ปีนี้ปีที่สิบเจ็ดเด้อค่ะขายของมื้อที่สามค่ะ คนก็เงียบ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วเงียบเลยค่ะอ่าบ่รู้ว่าตอนบ่ายสิมีคนบ่แต่ว่ามื้อวานก็ก็ขายดีอยู่ค่ะขายดี คือคือคือปีที่แล้ว คือปีที่ผ่านมาค่ะวันอาทิตย์ช่วงบ่ายสามโมงครึ่งเด้อค่ะ คนหลายหลายเข้ามาในร้านยายติ๋มเนี่ยค่ะ คนเลือกซื้อหลายอยู่ค่ะ อันวงดนตรีก็เปิด เริ่มเล่นตั้งแต่บ่ายสามโมงนะคะสามโมงก็เริ่มเล่นแล้ว วงดนตรี พี่น้องคะนี่พ่อใหญ่นี่เราซื้ออันกบตัวใหญ่เด้อค่ะนี่ <laughs> เพื่อนๆคะยายติ๋มอันขายโตอินเดียนแบบเนี้ยสองโตเด้อค่ะ วันเนี้ย อันนี้สิเอาไปส่งลูกค้าอยู่รถเด้อค่ะ ลูกค้าเขาเอารถมารับ เดี๋ยวแฟนยายติ๋มสิเอาไปส่งลูกค้าอยู่รถค่ะ ขายได้สองโตค่ะ แบบเนี้ยมื้อนี้ วันอาทิตย์เด้อค่ะมื้อนี้ โตละหนึ่งพันห้าร้อยเหรียญค่ะ แบบนี้ นี่เพื่อนๆค่ะเนี่ยพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่นี่เราอันซื้อตัวอินเดียนเด้อเดี๋ยวพ่อใหญ่อันพ่อใหญ่แฟนยายติ๋มสิเอาไปส่งอยู่รถเด้อค่ะเนี่ยนี่ค่ะ ไปเลยไปกัน Thank you ไปแล้วค่ะพ่อใหญ่ข่อยเอาไปส่งอยู่รถค่ะเขาเจ้าเอารถมานำตอนนี้ก็สองทุ่มก็สิเงียบๆแน่เนาะแต่ว่าโชว์เขาเลิกสามทุ่มเด้อค่ะมื้อนี้ทางพุ่นกับคนก็ก็ก็หลายอยู่คือเก่าค่ะว่าทุกทุกสองทุ่มเขาสิมีอันอันจุดพลุเด้อค่ะหน่อยๆนึงอันนี้ก็จะเป็นพี่น้องยายติ๋มสิพามาเบิ่งอันนี้เด้อนี่ค่ะอ่างคุซี่ค่ะอย่างใหญ่เลยค่ะเบิ่งอย่างใหญ่เลยค่ะเบิ่งใหญ่แฮงอันนี้เป็นบูธที่เขาขายอันหม้องแช่น้ำเนาะอ่างกุชชี่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะยังใหญ่เลยมีหลากหลายเด้ออันนี้ก็ใหญ่แฮงเลยค่ะนี่ทางพีค่ะนี่ค่ะอันนี้เขาใส่น้ำไม่มาโชว์ให้เบิ่งอะค่ะนี่ค่ะงามแฮงเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะอย่างงามเลย เขาอั่นทำในอเมริกาเด้อค่ะนี่นี่ยังอันนี้ก็สีนี่ก็งามค่ะ อันนี้ก็ใส่น้ำเลยเด้อค่ะนี่ค่ะใส่น้ำแล้วมีสีด้วยค่ะ เปิดสีก็ได้หลายๆสีเลย อันอันนี้ประมาณอันหมื่นหนึ่งเด้อค่ะหมื่นเหรียญค่ะ พวกน้อยๆแบบเนี้ยประมาณหมื่นเหรียญน้อยๆหมื่นเหรียญแต่ว่าอันใหญ่ที่ผ่านมาเบิ่งหนึ่งอะค่ะ อันใหญ่ๆเนี่ยค่ะเนี่ยๆอันเนี้ยค่ะมืออัน อันสี่หมื่นเด้อค่ะ อันนี้สี่หมื่นเหรียญเด้อค่ะใหญ่แฮงนี่ค่ะ อันนี้สี่หมื่นเหรียญค่ะ นี่ค่ะยังจะเป็นเม็กซิโกด้วยค่ะ พวกดนตรีเม็กซิโกเนี่ยเขาเขารอเบิ่งอันคอนเสิร์ตกันค่ะ คนหลายหลายเขาถาเบิ่งคอนเสิร์ตกันเด้อค่ะนี่เบิ่งคนเด้อพี่น้องค่ะเด้อยายติ๋มใจเบิ่งคนเด้อหลายแฮงพูนยาวไปทั้งพูนเลยค่ะ คนถาเบิ่งคอนเสิร์ตนี่ค่ะ ปิดจ็อบอย่างสวยหรูด้วยค่ะมื้อนี้ขายได้สามโตค่ะมื้อนี้ขายพญายอินเดียนได้สามโตค่ะมื้อนี้ปิดจ็อบของขายของมื้อที่สามยังสวยงามเลยค่ะ